สมัยเรียนเป็นคนที่ไม่กล้าพูดมากเลยเพราะพูดแล้วก็มือสั่นไป แต่พอเรียนคอร์สเนี่ยทำให้เราพูดหน้ากล้องได้สบายมากแล้วก็ชินมากขึ้นเราไม่กลัวกล้องอีกต่อไป แล้วสิ่งหนึ่งที่มีค่ามากที่ได้มาก็คือ แหมสงสัยกันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันง่ายมาก เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผู้กองเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้หลายคนมากเลย เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยตอนแรกเห็นคลิปผู้กองผ่านๆใช่ไหมก็บอกว่าเอ้ยใครเนี่ยทำไมพูดเสียงดังจังแล้วก็พูดก็ไม่ค่อยเพราะใช่ไหมซึ่งมันไม่ตรงกับลักษณะนิสัยของเราเลย แต่พอได้เข้าไปฟังดูในคลิปนะคะ ก็คือเขาพูดตรงพูดแรงก็จริงแต่ว่ามันเหมือนกระแทกเข้ามาในหัวเราเลยค่ะคือมันเป็นความจริงที่มนุษย์ทุกคนน่ะมักเป็นแบบนี้แบบนั้นใช่ไหมคะแล้วก็พูดแล้วมันก็โดนน่ะทำให้เราคิดได้ว่าเอ้ยมันเป็นความจริงนะที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยพอช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปเรียนออนไลน์ จริงๆอ่ะเป็นคนที่ยังไม่เคยเรียนออนไลน์ เพราะว่าก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันจะดีเท่าเรียนออฟไลน์หรือเปล่าเพราะว่าเรียนออฟไลน์เราก็ได้เจอตัวจริงกันใช่ไหมแต่พอเรียนออนไลน์เนี่ยพอเป็นช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหมราคามันก็ถูกลงเฟิร์นก็เลยได้โอกาสเข้าไปเรียนในคอร์สของผู้กองเบนซ์หลายคอร์สเลย แต่มีอยู่คอร์สหนึ่งที่ทำให้เฟิร์นเนี่ยกลายเป็นคนที่กล้าออกมาพูดอย่างนี้ได้จริงๆ ที่จำได้ก็คือคอร์สที่ชื่อว่า Public Speaking เพราะว่าการบ้านคืออะไรรู้ไหมคะ ให้มาไลฟ์50 คลิปติดต่อกัน ออกหน้ากล้องเนี่ยพูดทุกวันเลยต่อเนื่อง 50 คลิป ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไปหาคอนเทนต์จากที่ไหนตั้ง 50 คลิป แต่ทำไปทำมาเราก็ทำได้จริงๆ สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือเราก้าวข้ามผ่านความกลัวอะไรบางอย่างที่เราแบบสมัยเรียนเป็นคนที่ไม่กล้าพูดมากเลยเพราะพูดแล้วก็มือสั่นไป แต่พอเรียนคอร์สเนี่ยทำให้เราพูดหน้ากล้องได้สบายมากแล้วก็ชินมากขึ้น เราไม่กลัวกล้องอีกต่อไป แล้วสิ่งหนึ่งที่มีค่ามากที่ได้มาจากการไลฟ์ต่อเนื่อง 50 คลิปเนี่ยก็คือการที่เรามีวินัยกับตัวเองนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่ามันไม่ใช่ว่าให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น แต่มันยังได้สิ่งหนึ่งที่กลับมาก็คือวินัยแล้ววินัยเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ทำให้มนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยดีขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเรามีวินัยและทำต่อเนื่องเนี่ยเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จที่เฟิร์นไปอ่านมาไปฟังมาเนาะสิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือวินัย และวินัยเนี่ยสำคัญกว่าวิสัยทัศน์อย่างที่ผู้กองเบนซ์บอกจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube เฟิร์นน้อยด้วยนะคะ ลืมฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้กองเบนซ์เนี่ยมีหลายคนที่เคยดูคลิปแล้วบางคนอาจจะไม่ชอบหรือว่าชอบก็แล้วแต่เนาะอยากให้ลองเปิดใจดูว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาหวังดีจริง ๆ กับเรา ถ้าได้เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยจะรู้ว่าจริง ๆ เขาเป็นคนยังไง ถึงเขาจะพูดตรงพูดแรงแต่จริงๆอ่ะมันก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ยอมรับหรือเปล่าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ